ชยสิทธิ์ ขึ้นไม่ได้ครับโอ้โหอัสสัมชัญคุมโซนค่อนข้างแน่นหนาครับ
ครับ
ต้องค่อยๆต่อบอลแล้วหาช่องเจาะเข้าไปนะครับ ผ่านยาวขึ้นมาข้างหน้าให้ดูสักทีแต่ว่าโอ้โหมิราโก้ล้มตัวดักไว้ได้แล้วมาแล้วครับเติมแล้วทางซ้ายดวล1-1ผ่านเจียมพลไปได้แต่ว่า
เม็ด
ยังมีตัวซ้อนครับ บุรีรัมย์ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ครับ บอลอยู่ตรงกลางซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่สามารถ ข้ามแนวรับของอัสสัมชัญได้เท่าที่ควรเปลี่ยนแกนนะครับทางขวา
น้ำ ขี้ฝุ่นเยอะเลย
ขึ้นมาลูกนี้โอ้โหบอลกระดอนผิดจังหวะแล้ว
ให้กำที่
กะไม่อยู่ครับพงพันธ์ลูกนี้แต่บอลแล้วไปเองครับ
เอาไปเก็บที่เดิม
เติมเกมขึ้นมาสูงเลยครับพงพันธ์ พยายามที่
ครับ
ขึ้นเกมรุกอยู่นะครับบุรีรัมย์
มิราโก้ครับ เจอผู้ตัดสินนะครับคุณพุทธิพงศ์เตือนว่ากินแดนมากเกินไปนะครับต้องบอกให้กลับไปทุ่มให้ตรง แต่ว่าทุ่มขึ้นมาลูกนี้ก็โดนบุรีรัมย์สกัดออกค่ายอีกครั้งครับ
ยิงไป 3 ประตูในรายการนี้นะครับทางมิราโก้สูง 183 เซนติเมตรเลยนะครับ
แต่ว่าบอลกลับมาเป็นของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง
อู้
ให้สั้นๆครับกฤตภาสฉีกตัวเอวออกมาทางด้านข้างครับ
มัน นะ แล้วก็จับ
ยังไม่มีเพื่อนเติมครับต้องย้อนกลับมาก่อนโอ้โหได้แต่ขอคืนมาครับแล้วสุดท้ายอัสสัมชัญก็ลงไปตั้งโซนรับกันแล้วครับ
วัน
พอบอลขึ้นไปข้างหน้าเร็วไม่ได้ครับอัสสัมชัญนี่ลงไปแพ็กเกมเลยครับ
คน
แล้วอาศัยจังหวะบีบไล่บอลตรงกลางเนี่ยแหละครับโอ้โหทำให้บุรีรัมย์ก็ หาทางเจาะไม่ค่อยได้ครับ ออกไปทางด้านกว้างครับชโลไทยคืนกลับมาจบสั้น ยังได้อยู่ครับพีรวิทย์คืนกลับมาก่อน
ครับ
พันธวัฒน์ ตั้งปอมแล้วเปลี่ยนคาบมาในเขตโทษแต่ว่ายังติดอยู่
อะไรครับพ่อ
ยังเก็บได้ครับจังหวะสอง
ตัดผมเหรอเอา
ชัยสิทธิ์ คืนกลับมาดุษฎีต้องลงมาเชื่อมเกมต่ำเลยครับ ดุษฎีจากตำแหน่งกองหน้าคู่นะครับ พันธวัฒน์ ให้ใกล้ๆครับ ค่อยๆต่อเข้าไปด้านในแล้วพีรวิทย์กำลังจะล้างมีอัสสัมชัญมาแยกจากด้านหลังแล้วยัดลูกกลับครับ อัศดาป้ายออกไปให้มิราโก้เติมขึ้นมาทางซ้ายครับ แล้วมิราโก้เปลี่ยนทะแยงมุมมาแต่ว่ายังติดลูกนี้โอ้โหลงมาช่วยเกมรับนะครับดุษฎี
ดักจังหวะสวยงามเลยครับดุษฎีเมื่อสักครู่นี้ ลงมาไกลมากๆเลยครับจากหน้าเป้านะครับ
เป็นตำแหน่งที่อาจจะบังคับนะครับ
สกัมบเท
เป็นจังหวะที่โดนสวนกลับแล้ว อ่านเกมได้ยอดเยี่ยมครับลงมาช่วยไว้ก่อน
เก่งกับเตร
สวัสดิ์ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับชัยสิทธิ์แล้วโชติกาจับบอล ห่างตัวแล้วเติมแยกไปครับ อัศดาได้กดลูกนี้เรียบๆโอ้โหเกือบไปเหมือนกันเกือบเป็นประตูที่3ของอัสสัมชัญครับ โอ้ปั่นป่วนดีจริงๆครับอัศดา
ตัดสินใจยิงเพราะว่าเพื่อนยังเติมมาช้าด้วยครับ แล้วตรงนั้นนี่แนวรับบุรีรัมย์มี3คนครับแล้วกดเล่นเท้าครับตรงนี้ ก็ ไม่เข้ามุมนะครับ
อะไรเนี่ย
หลังไปเองแต่ถือว่า